สุดยอดครับ ครับพี่น้องเห็นปะ มันไหนดู ไงดีพี่น้องโอ้กักขนาดครับหมดละ เป็นไงครับ ป๊าด สุดๆครับ ใส่เข้าไปครับ อืม อืมนี่ก็หวานนะแต่ บ่ค่อยสุกมันจะหวานดีขนาดครับพี่น้อง นี่ ใส่มึงดูครับ อือหือ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับวันนี้มาพบกับบ่าววันแซ่บนัวครับผมมากับกดไลค์ถึงใจกับกดแชร์ด้วยครับพี่น้องที่นี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้นะไม่นะครับ พี่น้องกดเข้ามาติดตามไม่ก็ฝากกดกระดิ่งไว้สิได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆสิได้เบิ่งทันนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววันก็ได้นำแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินอีกแล้วครับเป็นหอยแครงครับพี่น้องหอยแครงบ้านนะครับซื้อมันหน่วยใหญ่บักคักเลยครับพี่น้อง มันเป็นหยังผลล่ะครับโอ้เห็ดโอนโตนอยู่นะครับแบบ ติดเลือดสุกแน่บ่สุกแน่ฉ่ำๆครับพี่น้องอื้อหือย่อยหยดๆนะครับพี่น้อง คักขนาด <laughs> มื้อนี้บ่าววันตัดผมใหม่ครับพี่น้องเฮ็ดขุนหลุนอยู่ครับ <laughs> มาแซ่บๆนำบ่าววันนะครับผักกาดเฮาก็มีเป็นมะระ แล้วก็มีเป็น บักแข้งครับแล้วมีเป็นมะระขี้นกนะครับ อันนี้จะเป็นสตอครับมาแซ่บๆนำบ่าววันเลยครับผมบัดนี้แจ่วปลาแดกนะครับ ตำสไตล์ ตำบักหุ่งครับพี่น้อง เป็นคล้ายๆกับเฮาตำบักหุ่งนั่นแหละ แซ่บๆนำกันเลยครับ อื้อหือ ที่แรกว่าสิตำใส่พี่น้อง ก็เลยแบบโอ้มันหน่วยใหญ่ ทั้งสี่ดีกว่าครับนี่ครับ อืม อืม มันได้มาแตะอังศิลาครับ อยู่ตลาด หากินไม่ได้ครับพี่น้อง มีครับหน่วยใหญ่แต่งมาเป็นแบบนี้เสียงเน่าขนาดเลยครับ อืออันนี้สดๆครับพี่น้อง โลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอ้โห เด็ดมากครับ พี่น้องไปพี่น้องอย่าลืมทัวร์เลยนะครับนี่ครับ อ่างศิลาครับ ชลบุรีนะครับพี่น้อง เสิร์ชได้เลยไปเที่ยวทะเลนี่ครับ ผมมีผิดหวังเต็มปากเต็มคำ อืม อืม หวานจ่วยครับพี่น้อง นี่นวลนวลนิ่มนวลมันสิแซ่บครับ น้องเห็นไหมครับ โอ้โห สดๆเลยนะครับพี่น้อง ตักใส่จังซี่ครับแจ่ว ความจี๊ดจ๊าดบ่ต้องห่วงครับ นี่ อื้อหือ อื้อหือ สะใจครับ สิบห้าตัวโลครับพี่น้อง ตัวน้อยตัวน้อยตัวที่สิบห้าตัวน้อยสุดครับนี่ครับ หมู่นั้นมีแต่ใส่บิ๊กเลยนะครับ สดๆอันนี้อันนี้ พอตึงๆเนี่ยครับ สุดยอด หืม เต็มปากเต็มคำ หวาน หอม พวกเนื้อหน่อยๆคิดว่ามันแซ่บเป็นว่าครับน้องเจอรุ่นนี้เข้าไป แซ่บขนาดเลยผมบอกให้ เนื้อหน่อยนี่ลืมเลย นะครับโอ้โห สุดจัดครับ หืม อร่อยครับ โอ้ยจับตุยเลยครับพี่น้องฮะ มันขวดกินมาเลยเนี่ย สุดยอดครับ ครับพี่น้องเห็นปะ มันไหนดู ไงดีพี่น้องโอ้กักขนาดครับหมดละ เป็นไงครับ ป๊าด สุดๆครับ ใส่เข้าไปครับ อืม หืม หวานจ่วยพี่น้อง มันนี่เลือดย่อยติ๋งๆครับ เพราะว่าลวกเองลวกนิดเดียวครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยมักแบบสุกปานใดมักแบบนี้ครับนี่ อื้อหือ อื้อหือ มะละแก่ครับ แก่จนสิสุกแล้วลืมเบิ่งว่าหั่นครับ สุดยอดครับโอ้หยุดบ่อยู่เลยครับบัดนี้ อื้อหือ จัดไปครับพี่น้อง ไปเที่ยวทะเลเฮาก็แวะไปหาครับหม้องอ่างศิลานั่นล่ะมีของสดหลายอย่างครับ กุ้ง กิโลสองร้อยกว่าบาทครับแตงปูปูมีแต่ปูนเป็นนี่พี่น้อง ปูนอกน้ำแข็งก็มีแตงกะทิประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับแตงตัวใหญ่เป็นเป่งเลยแตงหมูโตเป็นๆเนี่ยโอ้ย สุดยอดสดๆครับแบบตำเนี่ย อื้อหือ หน่วยนี่หวานจ้วย อืมหน่วยนี่ก็หวานนะแต่ บ่ค่อยสุกมันจะหวานดีขนาดครับพี่น้อง นี่ ใส่มึงดูครับ อื้อหือ คือดึงเหลียวทรงเหลียวเบิ่งหน้าแต่น้องแม่บ้านครับ <laughs> มาครับ อืม หวานจ่อยไหมน้อง ป๊าด ทั้งสี่เลยครับพี่น้อง หน่วยนี้จงให้แม่บ้านซิมเบิ่งน้ำครับหน่วยหนึ่งครับเดี๋ยวเบิ่งหน้าแม่นๆอยู่มานะพี่น้อง <laughs> จังได๋ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผู้เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ผู้เข้ามาติดตามนะครับพี่น้องบ่วันขอบคุณหลายๆครับ มื้อนี้ก็พอวันหาเนาะแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกิน พี่น้องอยากกินก็ จัดเลยนะครับจะไปรีรอครับมันนี่บ่แซ่บคันอยากกินนี่จัดปุ๊บแซ่บปั๊บเลยครับ ตัวใหญ่นี่สาใจก็ตัวน้อยบักหลายเลย ตัวน้อยลืมเลยครับ ไปพอตัวใหญ่เบิ่งของสดๆอาปากแดงๆอยู่นะพี่น้องอาปากฟึบๆๆๆอยู่นี่มือไปแตะนี่ เบิ่งดีๆทั้งใต้ทั้งล่างครับ จัดเลยครับให้มันสด แซ่บหวานตุ้ยนี่ครับ ลวกจะไปลวกล้วนลวกนิดนึงครับ ลวกซิมมันก่อนก็ได้ กาซิมมันก่อนแล้วเขาจังเอาแท้ นะครับตำแก้วปลาแดกให้แก้วซีฟู้ดแล้วแต่คนหมักนะครับพี่น้องจังได๋บ่าววันก็ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับ โอ้ยสุดยอดครับอืมเรียกน้ำย่อยได้ดีมากนะครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมื้อนี้บ่าววันขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ